สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้อยู่กับ ป.เจริญการช่างครับ สองพันยี่สิบห้า ครับ บูธ ป.เจริญการช่าง ที่งานพระธาตุนาดูนครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมครับว่าตัวนี้เป็นยังไง สเปคแบบไหนครับ มาดูคันแรกครับ คันนี้จะเป็นเลดเงาครับ ปากเกี่ยวสามเมตรครับ เลดทั้งลำครับ โอ้ ตาไฟยังสวยเลยครับ ป.เจริญการช่างครับ มาดูระบบสายพานกันครับ ปั๊มเนียนๆเลยครับ เทอร์โบคู่ครับ เจ โอ แปด ซี ครับ ตัวนี้เลดเงาครับ ป.เจริญการช่าง สองพันยี่สิบห้า ครับ อืม นี่ นี่ครับ
ถ่ายวงเล่ามาก็ได้
อืม
ถ่ายวงเล่ามาก็ได้ไม่เช้ามาโดนด่ากันหมดเลยแต่ผมมาหักเหล้า
อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูนี่สเปคครับ
แล้วเราต้องไปดูตะกร้อพวกเตะต่อวะแล้วเรากินเหล้ามันปุ๊บแล้วเรานอนเลย
สเปคของอูครับ
โดนเจ้าอาวาสด่าไอ้พวกเรานั่งเขาบอกไอ้เหี้ยไอ้คนไอ้คน
สายพาน
ลง story ก็ไม่มา
กี่เส้นกี่เส้นครับ มีบอกหมดครับ
แล้วก็ไม่ให้จัดเลยนะเมื่อวานอ่ะ
วันเดือนปีผลิตมีครับ
ไม่ให้จัดเลยจนเขาต้องไปขอว่า
โอ้
จนมากำชับพวกผมว่า
เงาจัด
ห้ามกินเหล้า เจ้าอาวาส
ป.เจริญการช่างครับ
เก่งมาก
อืม โอ้ ดูครับ ลูกลอกประคองสายพานครับ เล่นใหญ่เลยครับ สุดจัดเลยครับ ดูครับ รายละเอียด อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ แบบเรียบๆครับ เลดด้านครับ นี่ราคาครับ เดี๋ยวพาชมราคานะ พี่น้อง นี่ครับ ราคา ประมาณนี้ครับ สเปคตัวนี้ครับ สิบสองเกาหลีครับ สี่สิบแปดข้อครับ ล้อนำยี่สิบนิ้วครับ สเตอร์ยี่สิบเก้าฟัน ท่อส่งข้าวเก้าสิบองศาครับไม่ร้อยแปดสิบครับ นี่ครับราคาก็สองล้านนิดๆครับ เป็กนี้ก็กำลังเกี่ยวพอดีเลยครับ อืมตู้หกฟุตครับ เลททูบี สามศูนย์สี่เทครับ ราคาสองล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นครับปอเจริญการช่างครับ นี่อย่างรอเลยครับ ก็คน มากมายไกลกองครับเริ่มมาชมครับ ตอนกลางคืนครับผมก็ถ่ายตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับตอนบ่ายแล้วครับ นี่ไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับ ปอเจริญการช่างครับ ช่างปุ๊ครับ ช่างปุ๊ อืม เลด ตัวหน้าเป็นเลดด้านครับ อืม อืม ก็ช่างปุ๊จัดให้ครับ รายละเอียดดูครับจัดระบงระบบแน่นติ๊บครับ อืม นี่ครับ นี่ ถอดจำปาครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ครับ อืมไม่มีสายพานให้ยุ่งยากเลย โอ้ อย่างแจ่มอะ ช่างปู้มาเองครับ อืม สุดยอดครับทำสวยครับทำสวย โล่งเลยครับแถวนี้ ซ่อมง่ายเลยแบบนี้ กระบอกยกคอคู่ครับ อย่างใคร อ่ะนี่ก็เป็นค่ายหนึ่งครับของ ปอเจริญการช่างครับคนเริ่มเยอะแยะมากมายครับก็ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อ่าอยากสอบถามราคาก็ปอเจริญการช่างครับ ช่างปุ๊ได้เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ